คุณกำลังฟัง FM 101 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดปัตตานี คลื่นนี้เกินร้อย คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟัง สวท.ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นประจำวันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ มาติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นประจำวันกับ สวท.ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งวันนี้มีหัวข้อข่าวที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ พัฒนาแอปพลิเคชัน ThaID เพิ่มบริการด้านเอกสารดิจิทัล 3 รายการ ทะเบียนสมรส ทะเบียนการหย่า สูติบัตร แทนการใช้เอกสารตัวจริงได้ทุกที่ทุกเวลา นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย โฆษกกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่า กระทรวงมหาดไทยยุคนี้ต้องทันโลก ทันสมัย ทันท่วงที ทำให้กรมการปกครองพัฒนาแอปพลิเคชัน ThaID ที่เป็นช่องทางให้ประชาชนสามารถแสดงเอกสาร คัดรับรองเอกสารในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตที่ปัจจุบันมีการใช้ระบบดิจิทัลมากขึ้น ได้มีการเพิ่มเติมการแสดงเอกสารดิจิทัลบนแอปพลิเคชัน ThaID อีก 3 รายการ ได้แก่ ทะเบียนสมรส ทะเบียนการหย่า และสูติบัตร จากเดิมที่สามารถแสดงได้ 2 เอกสาร คือบัตรประจำตัวประชาชน และทะเบียนบ้าน โดยผู้ใช้บริการสามารถแสดงเอกสารดิจิทัลนี้ผ่านแอปพลิเคชันที่ติดตั้งเครื่องมือสื่อสาร เช่นโทรศัพท์มือถือ แทนเอกสารตัวจริงได้ทุกที่ทุกเวลา เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายในด้านเอกสารงานทะเบียนเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะการใช้ยืนยันตัวตนในการทำธุรกรรมต่างๆ แทนบัตรประชาชนตัวจริง ที่จะช่วยลดระยะเวลา ลดการเดินทาง ประหยัดค่าใช้จ่าย ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ThaID ได้ทางโทรศัพท์มือถือ ทั้งระบบ iOS และระบบ Android จากนั้นลงทะเบียนได้ด้วยตนเองตามขั้นตอนที่แนะนำในแอปพลิเคชัน หรือลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ ณ ที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศ
ติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์ ติดตามรับฟังทางวิทยุออนไลน์ได้ที่ www.radiopattani.prd.go.th สวท.ปัตตานี ข่าวสารเพื่อปวงชน